วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำอะไร เป็นอะไร แล้วทำไม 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 ใครจะทำไม จะทำอะไร จะไปไหน ฮะ จะอยู่ยี่ยุกยิกอดุกดิกคุกกิ๊กบุกมิกงุกงิกกุกกิ๊กลุกติ๊กตะปะจึกกะให้กะให้ ใช่ไหม ใช่ปะ เฮ้ยไอ้จิ๊จิ๊ดื้อ ไอ้จิ๊กกะดื้อกะดื้อไอ้จิ๊กกะดื้อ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  ไอ้จิ๊กกะดื้อกะดื้อกะดื้อ อ้วนมากเลยเนี่ย ดูขาดิ ขาก็ใหญ่ใหญ่เบิ่งแขนเบิ่งขาเจ้ากะใหญ่ใหญ่ พุงเจ้าก็ใหญ่ใหญ่ ดูพุงดิ <laughs> ใหญ่มากเลย <laughs> ตัวโตเท่านี้ ตัวโตเท่านั้นตัวโตเท่านู้นเท่านู้นเท่านี้ I love you กุ๊กกุ๊ก อ่ะ กุ๊กกุ๊กอ่ะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กอ่ะ กุ๊กกุ๊กไม่ชอบนะว้าอ่ะ อังกอร์ด้วยนี่นะ อ่า ไม่สอนบอกแต่นะ พี่เตาสอนบอกก่อนด้วยนี่อ่ะ อังกอร์ด้วยนี่นะ หือ จอนบอกแต่นะ อังกอร์ด้วยนี่นะ ฮัลโหล ไปจะก่อนด้วยนี่ ฮัลโหลฮัลโหลเป็นอะไรเหรอครับ คือ จะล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 ะ อายอาย อะไร ไอ ไอเซไอยัง ไปสวัสดีสมยาม ไม่สมยาม ไม่สมยามแม่เยยยยย เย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 ดูมือนี่ เอาเลย อือฮะ ดูมือนี่ตอนเนี้ย เมื่อก่อนนี่ขานี่ยังเล็กเท่านิ้วโป้งเลยตอนนี้ใหญ่แล้วดูขาดิตอนนี้ ดูขาตอนนี้ดิโว้ ใหญ่เกือบสองเท่าเลยเนี่ย โตมาจะเตี้ยแล้วก็อ้วนแล้วก็ดำแล้วก็ขี้เล่แล้วก็สปงเกยอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ เพราะว่าใช่นะใช่ไหมไอ้จีมือ ใช่ไหมใช่ไหม อืม ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวไม่เห็นนี่มา <laughs> ตรงนี้ตรงนี้โอเค ไฮ ฮัลโหล อาบา อาไซชามยามเหรอ ตอนนี้อารมณ์ดีเล่น สี่เดือนสี่เดือนกว่า สี่เดือนกว่าทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ มันก็ไปตีแรงโอ้ อี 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 สปงเกยเหรอสปงเกยเกยสปงเกยอันนี้สปงเกยอันนี้ นี่ห้อยห้อยพระด้วย ห้อยพระครูบาคำแก้ว นานแล้ว เออ อ๋อ มองอะไรมองอะไร มองอะไร มองพ่อบ้างสิครับ